ไหว้ระดับที่3ครับระดับ3คือการไหว้ผู้เสมอกันมีอายุไม่ห่างกันมาก ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆเอามือหรือหัวลง อย่ารีบเดินให้พร้อมกันขาให้พร้อมกัน หมุนให้มันได้เลย3 ก้าว 3 ครั้งนั่นแหละก้าวทำไม รอบพรุ่งนี้หาคลิปมา ไม่หันไม่หัน สมมุติในห้องนี้คือการแข่งขันจริง ไหว้ระดับที่2ไหว้ ผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ พยายามให้นิ้วโป้งของเราชิดหน้าให้นิ้วชี้ชิดหน้าผากให้ได้ นิ่ง ยืดตัวขึ้นคุณฟิล์มอย่ายืนก้มหน้า รอบที่2ผ่านไม่เอาฟิล์ม งั้นจะให้เริ่มใหม่หมด เดี๋ยวจะไปซ้อม ไหว้ พระหรือไหว้สิ่งเคารพนับถือบูชาหรือไหว้ระดับที่1ปฏิบัติ คล้ายกันเปลี่ยนแค่ตำแหน่งนิ้วโป้ง ไม่เอา สมาธิทีมนิ้วไม่แตก อย่าเอาศอกไปแนบลำตัว แบกเอามานิดนึง แบกเอามานิดนึงคุณแบม ต่อไป กราบพระรัตนตรัยปฏิบัติ อย่าก้มทีมไม่ก้ม ติดก้มนะ ตัวไม่สาย รู้ตัวเองว่าตัวเองชันเข่าเร็ว ก้าวให้มันสั้นลง ห้ามลากเท้า ตอนก้มแอบชำเลืองมองดูตัวเองรู้สึกว่า อย่าให้ตูดมันเกิน อย่าขยับบ่อยเขาจะจับได้ อย่าทำท่ากบ อย่าสับเร็ว อย่าก้มเร็วนั่นแหละ อย่าสับเร็ว กบ กบ หัวให้พยายามให้ชิดพื้นให้ได้ นี่คือเกณฑ์คะแนน เห็นไหมความมันไม่เท่ากัน ไม่ต้องรีบ ค่อยไป อย่าก้มหน้า ไม่เล่นปาก ไม่สางผม ไม่เอาพิมพ์ น่าจะให้เริ่มใหม่ ยืดให้ตรง คุณเอากิฟมาให้เรียบร้อยดีจี้ เปียผมยังไงก็ได้ให้จี้มัน เก็บหน้ามามัน ไม่ขยับ ต่อไป กราบผู้ใหญ่ปฏิบัติ อย่ากางปีก เทคนิคง่ายๆ เส้นกระเบื้อง แอบมอง แอบขยับ พยายามให้เขามันไม่สูงเกินกันมากนัก ไม่ต้องรีบ เวลามือขึ้นมือลง ทีมยืดตัวขึ้น ไม่ก้มไปทีม บอกแล้วว่าเห็น ตาไม่แลบ ต่อไป กราบศพพระปฏิบัติ อันที่6แล้วนะครับ กราบศพพระจะคล้าย กับ การกราบพระปกติกราบพระพุทธรูปไปแหละเพียงแต่ว่า ผู้หญิงจะอยู่ข้างหน้าผู้ชาย ประมาณ4หรือ5 ก้าวในการชันเข่า ในการชันเข่าต้องพร้อมกัน อย่ากบพยายามให้หน้าผากแตะพื้นให้ได้ มันคือคะแนนเลยนะการที่หน้าผากแตะพื้นได้ ผู้หญิงพยายามแนบกับขาตัวเองไว้ ดีมากสวย น้องก็เหมือนกันอย่ากบ ไม่ต้องอยากเอามือมาใกล้ๆกับหัว สวยมาก เอามือจนมันก้มไม่ไหวก็คือการกางขาออกนั่นแหละสนุกเกอร์ นิ่งไว้ แต่เสียดายเนาะคนบางคนไปตัดผมมา กะใฝ่ฝันว่าอยากจะให้ทีมเปียผมเส้นเดียว ไม่หนาเนาะ เอาหมอนไหม เอาหมอนไหม นิ่งนิ่งขามั่วแล้วทีมอย่าเดินเร็วครูพูดแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆ มันจะเป็นยังไงก็ช่างอย่าไปแอบเกา อย่ากำมือ นิ้วกลางอยู่ที่ตะเข็บกางเกง คุณจีจี้ยืดตัวขึ้นที่ ทีมยืดตัวขึ้นเชิดหน่อย เงยหน้าขึ้นนิดนึงทีม โอเครอมากลูก ไม่น่าจีจี้มันรักเมื่อก่อนไม่น่าจะพูดเลย อย่าเพิ่ง ต่อ คลิปเดียวจบ ต่อไปท่าที่7แล้วมี10ท่า กราบศพผู้ใหญ่
อะไร
ไม่ต้องรีบ สวย อย่ารีบเกินไปสนุกเกอร์ นิ้วพยายามเอานิ้วชี้ติดกางเกงไว้ ให้หันสิทีมเลยท่าที่7แล้วลูกจะได้ไปเตะบอลแล้วลูก ไม่ต้องไปรอคู่น้องดูคู่ตัวเองพอค่อยๆไป รอข้างนอกเงียบๆอย่าเพิ่งเข้ามา อย่ารีบอย่ารีบ ให้มันได้ใน3ก้าวขาชิดอัตโนมัติ จะเป็นยังไงก็ช่าง นิ่งไว้ พอไม่เอียงเชิดหน้าขึ้นคีม นิ้วชิดกันนิ้วโป้แตะกับนิ้วชี้ไว้ ท่าที่7ผ่านไปต่อไปจะเป็นการรับของส่งของ3แบบทีนี้ฟัง นะครับ รับ ถอยส่งคู่ใครคู่มันรับทิปเป็นการรับสมุด ท่าที่1ของการรับ ของผู้ใหญ่ยืน ฟังนะครับทำเป็นคู่ใครคู่มัน หนูรับเสร็จหนูถอยเข้าใจไหม คู่ใครคู่มันคู่ไหนทำเร็วก็เสร็จเร็วแต่อย่ารีบจนเสียจริต รับของผู้ใหญ่ยืน ปฏิบัติ คนมาใส่สิดี สับให้ตรง จำไว้ปลายเท้าต้องเปิดขึ้น
นี่สมุดอ้าวสมุด
ไม่เป็นไรแค่อาจจะหาเฉพาะหน้า เอา
เอาก็ครูรับเหมือนกันไง
แล้วเถอะ อย่าซีต้องรับสมุดนะครับ
ลมจัง
ฟังโจทย์อย่าซีรับสมุด มือ ไม่เอานะครับนี่ใส่คลิปอยู่นะครับ ถ้าปกติโดนด่าแล้ว ส่งของผู้ใหญ่ยืนปฏิบัติ สมุดถือให้มันขนาน ปฏิบัติ ต่อเลย ต่อไปนั่งเก้าอี้ไม่ต้องรอน้อง
นี่ช่างส้ม
รับของผู้ใหญ่นะเก้าอี้นะครับ ผู้ชายต้องโค้ง
แต่
ย่อให้ช้ากว่านี้ทีหลัง อย่าสายคอสิจีจี้ติดนิสัย เข้าใจผมมันปิดหน้าโกนออกลูก ส่งของ ของฝั่งพี่ประถมปลายส่งของผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ปฏิบัติ ฝั่งน้องกำลังเพิ่งรับ นุ่มนวลค่อยๆก้ม นี่อย่าติดนิสัย ฝั่งน้องประถมต้นมาส่งของให้ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ เป็นขาเริ่มไม่พร้อมกันแล้ว ไม่พร้อมกันแล้วขา ทีเราจะทำขาอย่างนั้นในทีม ฝั่งพี่ประถมปลาย
ไม่รู้
รับของผู้ใหญ่นั่งพื้นปฏิบัติ
ได้เหรอ
อันสุดท้ายแล้ว เริ่มยิ้มแล้ว สมมุติค่อยๆไป ถ้าขาไม่พร้อมกันคือถูกหักคะแนนทันทีจำเอาไว้ รับของผู้ใหญ่นั่งพื้นน้องประถมต้นเริ่มได้ ฟ้อนให้มันช้ากว่านี้ ทั้งคู่เลย ค่อยๆฟ้อนลงไป ลงให้หัวให้มันช้ากว่านี้ทีหลัง อย่าลืมรับสมุดรับมือไหนวางฝั่งมือนั้น รอก่อน ค่อยโน้มลงไปช้าๆสวย ค่อยๆฟ้อน ช้าหน่อยขึ้นไป ยิ้ม ปึ๊บ นิ้ว รับสิน้องมาถมต้น โน้มตัวไปหาท่านหน่อยถ้าท่านอยู่ไกลถือไว้ก่อน คน รับสิ ที่ปฐมปลายส่งของผู้ใหญ่นั่งพื้นสุดท้ายแล้ว
จริง
แล้วมันได้เป็นศพจริงๆ
อ่า
นิ้วไม่แตกคนใกล้เสร็จแล้ว อย่าก้มมากเชิดหน้าหน่อยที รอก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ฟ้อนช้าๆฟ้อนช้าๆ ค่อยๆโน้มตัวลงไปช้าๆเออสวย
มันดีนะ ไม่ได้ใส่ขนาดนั้น
ค่อยๆโน้มที่เออ ทนหน่อยพี่จะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนให้
จี้ทำถูกแล้วจีจี้ทำถูกแล้ว ไอ้ห่าเอ้ยกลายตอนจบ ช้าๆอย่ารีบ ถอยไปแล้วไปยืนรอน้อง อย่าขาติดหมุนให้มันได้ตัวตรงอย่าเอียงคอ ยืนตรงรอ ไม่ลืมกราบ กราบหรือยัง โอเค คุณลืมเอง ไม่ลืมกราบ เออคุณลืมเองแต่ไอ้ที่มันลืมจริงๆ กูอยากกำฟอร์ดแม่ง เตรียมตัวสุดท้ายนะครับไหว้ลากรรมการต้องเป็นไหว้ระดับที่เท่าไหร่ 2กรรมการอยู่ตรงนี้ จะฟ้อนไหม อย่าลืมกล่าวคำขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
แล้วถอยไปที่เดิม เมื่อกี้ก็ออกประตู
ขอบคุณครับ
ไปถอยที่เดิม ไปถอยที่เดิมนะคุณจีเหลว พอแล้ว